ต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาให้ดูงานงานแก้ทรงงาน DIY นะครับผม อันนี้เป็นงานลูกค้าส่งมาให้แก้ทรงนะครับผมเปลี่ยนปีกอันนี้ปีกเดิมปีกเหล็กนะครับผม <laughs> หนักมากครับปีกเหล็กแล้วก็เป็นไก ไกยึดบนนะครับผมอ่าไกยึดบนของค่ายนึงแล้วกันตัวนี้ safe มันไหลนะครับผมเพราะว่าตัว safe มันไม่มีอ่าสปริงสปริงดัน safe นะครับผม มันเป็นอ่าตัว safe อย่างเดียวปกติมันจะต้องมีคานแล้วก็สปริงดันไม่ safe มันไหล อันนี้เป็นไกยึดบนเนาะอ่าอันนี้เดิมนะอะไรเดิม หน้าไม้ทรงเดิมอ่าแล้วก็ อ่ากรงไกปกติจะแปะมาอย่างนี้ ตอนนี้ก็กำลัง อ่าขุดนะครับผม <laughs> เรียกว่าเซาะร่องดีกว่าเนาะเซาะร่องเดี๋ยวฝังโกงไกเข้าไปนะครับผม ให้งานดูเรียบร้อยขึ้นจากแปะอยู่บนพื้นเฉยๆเดี๋ยวฝังเข้าไปนะครับผมอันนี้ยังเซาะไม่เสร็จเนาะแล้วก็จะแก้ทรงนะครับผมอันนี้ทรงพันท้ายเดิมๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม นี่ว่าทรงท้ายเดิมๆหลังจากแก้แล้วจะเป็นยังไงส่วนที่ทำไปแล้วนะครับผมนี่เปลี่ยนเป็นไก safe นะครับผม นี่ ไกยึดข้างนะ ไกยึดข้างไกตัวนี้ค่อนข้างใช้ดีนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงใช้ดี เปลี่ยนจากยึดบนมาเป็นยึดข้างอ่ะทำไปแล้วเสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนใส่ปีกนะครับผมตัวนี้จะเป็นปีกโรลเลอร์สี่สิบห้านะครับของทางค่ายผมนะ อันนี้ก็ใส่ยึดให้เรียบร้อยนะครับผม ซ่อนหัวน็อตแล้วนี่มองไม่เห็นใช่ไหมฮะด้านข้าง อันนี้อัพให้ดูก่อนนะครับผมเราทำอะไรไปบ้างแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่าหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับผมจะจำได้หรือเปล่านะอืมจากทรงนี้นะ อ่าจำภาพทรงนี้ไว้นะ แล้วตอนเสร็จงานดูว่า จะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับผมตัวนี้เป็นงานแก้ทรง DIY นะครับผมเปลี่ยนอะไรด้วย ไป ก็มาดูความคืบหน้าของหน้าไม้กระบอกนี้ที่ลูกค้ามาให้อ่า เปลี่ยนไกเป็นปีกนะครับผมจากตัวนี้เป็นงานตลาดเนาะตัวนี้ที่ทำไปแล้วก็มีฝังฝังโก่งไกลงไปจากเดิมที่แปะไว้ด้านบนนี้เฉยนี้ก็เซาะร่องฝังโก่งไกเข้าไปเดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานให้นะครับผม อันนี้จะให้ดู อ่า หลังจากที่เราทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตัวนี้แล้วก็ต่อกระโจมนะฮะตัวนี้ต่อกระโจมให้แล้วไม้ที่ต่อนี่เป็นไม้ประดู่นะครับผมตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวปั่นออกจะไม่เห็นรอยตรงนี้นะครับต้องเก็บงานคั่นด้วยอะคริลิกนะครับผมสีขาวน้ำเงินนะครับผมนะดำริมด้านในนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับผมตัวนี้ลูกค้าจะให้ต่อกระโจมยาวขึ้นนะครับผม นี่ตัวนี้งานก็เสร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเหลือปั่นโค้งนะครับผมเก็บกระโจมนะครับผมให้เป็นทรงนะ แล้วก็เก็บงานสีนิดหน่อยวันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับผม นี่เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะครับผมอ่าว่า จะเหลือเค้าโครงเดิมเท่าไหร่ส่วนตัวคอเนี่ยมาค่อนข้างเล็กนะครับผมทำอะไรมากไม่ได้นะครับผมอาจจะเก็บร่องนิ้วตอนนี้มาร่องนิ้วมาสี่นิ้วหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวจะปรับให้เหลือสามนะครับผมเพราะปกติเราใช้ร่องแค่สามนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูว่าเก็บงานแล้ว รูปทรงจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแต่ต้องบอกก่อนว่าคอนี้แต่งอะไรเยอะไม่ได้นะครับเพราะตรงนี้คอเล็ก อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนจบครับ ก็งานตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูตัวเต็มๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยรีวิวไปทีละส่วน มา เดี๋ยวมารีวิวนะครับตัวนี้เป็นงาน DIY เนาะอย่างอ่าอย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับผมอ่าตัวนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับผมวันนี้แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับผมรีวิวตอนเย็นวันนี้พายุเข้านะครับผม อ่าแสงอาจจะไม่ค่อยสวยอันนี้อ่างานเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมหลักๆเลยก็คือต่อกระโจมนะครับผม นี่ตัวเดิมกระโจมมาขนาดนี้ ต่อกระโจมไปถึงปลายนะครับผมอ่าเปลี่ยนปีกนะครับผม อ่าเดี๋ยวตัวกระโจมก่อนนะครับผมตัวกระโจมเนี่ยอ่าคั่นด้วยอะคริลิกนะผมเพิ่มมิติงานอ่าตอนต้นคลิปผมบอกไปว่าตอนต่อกระโจมเนี่ยใช้ไม้ประดู่อ่าจริงๆอ่ะพูดผิดนะครับผมตัวนี้เป็น อ่า เป็นไม้สะเดานะครับผมอ่าพูดผิด อ่าตอนนั้นไม้ยังไม่ได้ปัด <laughs> จำลายไม้ผิดครับพอปัดออกมาเห็นเห็นลายไม้แล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ประดู่นะครับผมเป็นไม้สะเดานะผมด้านในนะครับผม ด้านในของรางนี่อ่าฝังลิ่มนะครับผมเพื่อความแข็งแรงของกระโจมแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ไล่เลี้ยวไล่เลี้ยวให้ใหม่นะครับผม ไล่เลี้ยวทั้งหมดตัวคอนะครับผมนี่ตัวคอนี้ตัวนี้เป็นงานอ่า เรียกว่างานลองวิชาแล้วกันนะครับผมตัวนี้ผมพอกคอขึ้นมาให้เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่เกิดว่าเออตรงคอเนี่ยมันเล็กทำอะไรไม่ได้นะผมผมก็เลยนึกถึงว่าเออมันมีวิธีวิธีหนึ่งอยู่นะครับผมที่จะทำให้คอมันใหญ่ขึ้น อ่าเพราะว่าตอนที่คอมันมาคอมันเล็กนะผมเสี้ยนไม้อะมันตัด มันตัดตรงกับตรงช่วงคอเนี่ยมันจะทำให้ไม่แข็งแรงมันอาจจะหักได้ผมก็เลยเสียวนะครับผมกลัวอนาคตลูกค้าไปใช้จะหักก็เลยถือวิสาสะนะครับผมนี่พอกขึ้นมาให้นี่ลองวิชาเลยนะครับผม ใช้ขี้เลื่อยพอกขึ้นมาตามรูปนะครับผม ค่อยๆพอกพอกขึ้นมาแล้วก็ปั่นนะครับผมนี่ปั่นเรียบ นะครับผมปั่นเรียบส่วนตรงนี้นะครับผมตรงอ่าร่องนิ้ว เดิมมาสี่ร่องเลยนะครับผมเป็นร่องเล็กๆซึ่งไม่เข้ากับร่องนิ้วนะครับผมอันนี้ก็ปาดให้ใหม่นะครับผมนี่ ให้เข้ากับนิ้วนะครับผม ร่องนิ้วตัวกงไกปัดให้ใหม่ให้ได้ทรงโค้งนะครับผมส่วนตรงนี้ไม่ได้ต่อออกมานะครับผมเป็นทรงเดิมของเขานะครับผมอ่า ซึ่งปกติแล้วอ่า ถ้าเป็นกำคอร่องนิ้วจะมีจะงอยอันนี้ออกมายื่นมาเยอะใช่ไหมครับผมแต่ตัวนี้ทรงเดิมเข้ามา ได้แค่นี้นะครับผมส่วนร่องนิ้วนี่ทำให้ใหม่นะครับผมให้เข้ากับมือแล้วก็ได้คอที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมปาดทรงแก้มให้ใหม่กรีดลายให้ด้วยสองลายนะครับผม อ่าส่วนอีกอย่างนึงก็คือตรงท้ายนะผม ท้ายเดิมเนี่ยทำอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่า ของเดิมเข้ามาค่อนข้างจะบางนะครับผมบางมากแล้วเป็นไม้ เป็นไม้ปิดท้ายมาทีนี้ผมก็ ต่ออะคริลิกให้เอาเอาไม้ตัวเดิมออกต่ออะคริลิกให้แล้วก็เปลี่ยนเป็นท้ายยางกันลื่นให้นะครับผมนี่ แบบนี้ใช้กันยาวๆเพราะว่าตัวท้ายเขาบางมากถ้าจะไปใส่ไม้เหมือนเดิมเนี่ยแป๊บเดียวก็แตกนะครับผมเหมือนตัวเก่านะครับผมเพราะว่าท้ายเขาทำมาบางมากอันนี้เป็นเป็นมิติเดิมนะครับผมเราไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มนะครับผม ความหนาของไม้มันมาได้แค่นี้ ก็เลยทำได้แค่นี้ก็คือเสริมให้นะครับผม นี่ถือว่าทำให้เยอะมากนะครับกระบอกนี้นะครับผม หากเปลี่ยนไกนะครับผมนี่ไกเดิมเป็นตัวนี้นะครับผม ตัว safe มันไหลมันเป็น safe รุ่นรุ่นแรกๆนะครับผมที่ไม่มีสปริงดันนะครับผม safe มันชอบไหลอ่ะก็เปลี่ยนมาใช้ safe ตัวนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวลองใส่ลูกให้ดู นี่ เดี๋ยวดันมือเดียวไม่ค่อยเข้าอ่ะเรียบร้อย นี่ safe ไม่มีไหลแน่นอนครับตัวนี้ โอเคปาดตูดนิดนึงให้ slope นะครับผมนี่ safe เป็นแบบฝังข้างนะฮะอันนี้อาจจะเห็นรอยรูเดิมก็คือตัวเดิมมันเป็นยึดด้านบนเนาะอ่า อันนี้ก็เปลี่ยนให้ อ่าตัวปีกนะครับผม ตัวปีกปีกเดิมมาเป็นปีกเหล็กนะครับผมปีกค้างคาวปีกเหล็กนี่ตัวนี้หนักมากก็มาเปลี่ยนเป็นปีกอลูนะ หกจุดสอง มิลนะครับผมนี่ปีกสี่สิบห้าใส่ roller ตัวนี้เป็น roller ลูกปืนนะครับผม ลื่นๆนะครับผม นี่ใส่ให้ที่เหน็บนะครับผมที่เหน็บเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม หนึ่งจุดห้า นิ้วเพราะว่าอ่า ตัวเดิมของผมที่เป็นอ่าสแตนเลสยิงชื่อต้อมฟิชออนตอนนี้ยังขาดตลาดยังสั่งไม่ได้นะผมก็เลยทำเป็นอลูให้ไปก่อนตัวปลายนี่ทิ้งมาเท่าเดิมก็คือสิบห้าเซนนะครับผม อันนี้คือ โดยรวมนะครับผม โดยรวมของงานตัวนี้ชุดนี้ จ่ายหลักร้อยทำให้หลักพันหลักหมื่นนะครับผมตัวนี้ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ ตัวนี้ผมขอน้องเขาทำเป็นคอนเทนต์ด้วยนะครับผมก็เลยทำค่อนข้างให้เยอะนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเจ้าของเดิมเขาจะจำหน้าไม้ตัวเองได้หรือเปล่านะครับผม ผมบอกเลยว่ากระบอกนี้นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับผมตั้งแต่ทรงมิติของงานของท้ายแล้วก็รูปทรงทุกอย่างนะครับผม เหมือนได้กระบอกใหม่นะครับผมแต่ว่า ไอ้สิ่งที่แก้ไข เยอะกว่านี้ไม่ได้ก็คือความหนาของท้ายครับผมอันนี้ที่ที่ผมไม่สามารถจะแก้ไขได้เนาะส่วนตรงคอนี่ทำให้แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยว ส่วนสนนราคาค่าดัดแปลงอะไรพวกเนี้ย มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับผมซึ่งแต่ละกระบอกจะไม่เหมือนกันความยากง่ายไม่เหมือนกันนะครับผม เผื่อนะนะถามหน้าช่องว่าเท่าไหร่ค่าทำอย่างนี้ค่าทำอย่างนี้ให้ให้ทักมาได้ที่นะครับผมเพจต้อมฟิชออนนะครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หก เก้า สาม ห้านะครับผม จะได้อ่าคุยรายละเอียดนะครับผมว่า จะทำอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าช่างเท่าไหร่นะครับผม แต่บอกไว้เลยว่ากระบอกนี้ทำทำให้นี้ราคาถูกมากนะครับผมเหมือนได้กระบอกใหม่เลยนะครับ นี่จากงานตลาด กลายเป็นงานอัปเกรดขึ้นมาได้สบายนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอให้เจ้าของเข้ามาตอนเย็นจะขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม ถ่ายคลิปเพื่อขออนุญาตลงรีวิวนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ เซอร์ไพรส์ก่อน นี่ จำได้ไหมนะ เฮ้ยใช่
กระบอกใหม่
ใช่กระบอกเดิมเราหรือเปล่า ดูดีๆ
ไม่เหมือนเดิมเลย
ใช่เหรอ ไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ เดี๋ยวอันนี้เจ้าของหน้าไม้นะครับผมเดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไรบ้างอันนี้คอมันเล็ก
ครับ
ก็เลยเสริมคอให้แต่มันจะคนละสีนะเพราะว่าตัวนี้มันใช้ไอ้ขี้เลื่อย พอกขึ้นมาให้ตอน ตอนมาน่ะคอมันเล็กมากแล้วกลัวมันหักต้นเรื่องเพราะดูลายไม้แล้วคอมันเล็กมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วลายไม้อ่ะมันตัดอย่างนี้เลยคือโอกาสมันจะหักได้ไง
ครับผม
ก็เลยเสริมขึ้นให้ แล้วก็ปาดลายให้ใหม่ ลองนิ้ว อันเดิมมาสี่
ใช่
มาสี่แล้วไม่เข้ากับนิ้วด้วยนะก็เลย แต่งให้ใหม่แต่งให้เข้ากับนิ้วนี่ แต่ว่าตัวตัวท้ายนี่ปิดยางให้ใหม่กันลื่น
ครับผม
นะกันลื่นตัวเก่ามันเป็นไม้เนาะแต่ว่าท้ายมันมาบางมากมันก็แต่งได้แค่นี้จริงกลัวกลัวท้ายมันแตกก็เลยเปลี่ยนเป็นยางให้
ใช่
กันลื่นติดนี้ให้ด้วย ต่อกระโจม อ่าอันนี้เป็นไม้สะเดาสีก็เลยอ่อนๆหน่อย
สีมันจะใกล้ๆกัน
ใช่ตัวนี้ปี
เออ
สี่สิบห้าตัวนี้ใส่ roller ลูกปืนให้นะ ลื่นๆถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าใส่ไปแล้วไม่โอเคมาเปลี่ยนได้มันจะมีอีกรุ่นนึงเป็นบูท
แต่ว่าลูกปืนมันจะลื่นกว่าเนอะ
อ่าตัว ใช่ตัวเป็นบูทฝามันจะเป็นสีได้สีเผื่อว่าเราใช้แล้วอุ้ยผมอยากได้สวยกว่านี้เอามาเปลี่ยนได้เคลมให้ ไม่มีปัญหาแต่แต่อย่าเพิ่งไปทำแตกนะเอามาเคลมต้องอย่าอย่าแตกนะเออ อันนี้โครงไกปัดให้ ทำโค้งให้ใหม่ ไกเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เป็นไกที่ รู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วตอนนี้ของยี่ห้อนี้นะของช่างคนนี้นะ
เพราะตอนแรกของน้องมันจะเป็นไกยึดบน
ใช่ไกยึดบนแล้ว safe มันไหลมันเป็น safe รุ่นเก่าเป็นไกรุ่นเก่า
ใช่ แต่ก็ไกตัวนี้จะ work สุดละที่เหน็บตอนนั้นเปลี่ยน
อ่ะ รับมอบอย่างเป็นทางการลองจับดูเหมือนได้ปืนใหม่เลยนะ ปีกกับไกเอาคืนไหม
ไอ
ปีกเหล็กกับไกอันเดิม
เอาแต่ไกลครับพี่
เอาเลยไกโอเคเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวเอากำให้ตัวเก่ามันเป็นปีกเหล็ก
ที่เหน็บเอาเพิ่มไหมเพราะว่ามันเป็นมันเป็นรุ่นเนี้ย
ท่อท่อท่อ
อ๋อตัวตัวท่อตัวท่อ
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอามาดูก่อนไหมอ่ะเพราะว่าท่อท่อเปล่ามันสามสิบบาทไม่แพงหรอก
อ๋อ
เพราะว่า ตัวที่น้องใช้อะมันเป็นรุ่นเสียบมาก่อน เออ
เออมีขาเสียบเก่าด้วยเอากลับคืนไหม
ไม่ครับพี่
เอาเอาแต่ไกลนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดินไปก็ อันนี้ก็น้องเอามาฝากทำน่าจะเกือบสองอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่เคยโทรเร่งเลยนะตั้งแต่มาฝากเพราะว่าบอกอยู่ว่างานหน้าร้านเยอะมากนี่ก็ได้ก่อนปีใหม่นะครับผม ก็นี่แหละ ทำให้เท่าที่ทำได้ ค่าแรงคิดให้ถูกมากบอกเลยว่ากระบอกนี้คิดให้ถูกมากเพราะว่า
ปืนใหม่
ใช่อยากทำคอนเทนต์ต้นเรื่องไม่ใช่อะไรหรอกกระบอกนี้อยากทำคอนเทนต์อยากลองวิชาบางอย่างด้วย <laughs> อย่างเงี้ยยังไม่ไม่ได้ทำมาหลายสิบปีแล้วก็เลยลองวิชาตัวเองด้วย ทีนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ น่าจะจบอยู่หรอกทีนี้
จบแล้ว
จบแล้ว
เออ
ใช้ได้ยาวๆระวังรถมาเดี๋ยวเดินไปเอาไกลให้นะสำหรับกระบอกนี้ก็ส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมลูกค้าชอบงานช่างก็ดีใจด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ